สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอน การประดิษฐ์ อะไรสักอย่างจาก กระดาษกันนะครับ ถ้าสีเขียวๆอย่างนี้วันนี้เราจะทำอะไรกันเอ่ย เราจะตัดใบไม้สามแบบกัน เราเริ่มจากแบบที่หนึ่งเลยนะครับ เราจะใช้กระดาษขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ มาพับครึ่งอย่างนี้ นี่ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ ตัด ปลายขึ้นมา นิดนึงอย่างนี้นะ เราก็ตัดโค้งอย่างนี้นะครับ ก็ทำเป็น ลวดลายของ ใบไม้เลย นี่ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ใบไม้แบบ ที่หนึ่งแล้ว เห็นไหมครับ เราก็จะได้ใบไม้แบบที่หนึ่ง ต่อไปนะครับ เป็นแบบที่สอง ครับแล้วก็กระดาษกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ มาพับครึ่งเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตัดอย่างนี้ ตัดตรงนี้ขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ อืม เราก็โค้งเข้า ชิบ นี่ เราก็ได้ลักษณะใบอย่างนี้ ใบนะถ้าเราคิดว่ามันยังไม่สวยงาม เราก็ทำการ เล็มได้เลย ตามความพึงพอใจของเราได้เลย ต่อไปนะเราก็ทำการพับ พับโดยการทับไปทับมาอย่างนี้นะครับ เพื่อเราจะทำเป็น กลีบใบนั่นเอง อย่างนี้นะครับ ไปมาอย่างนี้เลย อืม เราก็จะได้กลีบใบอย่าง นี้เลย นี่คือลักษณะใบไม้ใบที่สองของเรา ต่อไปเป็นแบบที่ สามเลย ในสามเราก็จะใช้กระดาษขนาดที่มี ความยาวเพิ่มมากขึ้น เอานำมาพับครึ่งเลยครับ อย่างนี้ และเราก็ทำการ ตัดเลย นี่นะครับ อืม อันนี้ลักษณะก็จะคล้ายๆใบตองนั่นเอง ต่อไปนะครับเราก็ทำการพับเลย พับแบบแบบเมื่อกี้เลยนะครับ อืม เราก็จะได้ใบตองที่มีกลีบแล้ว เราก็จะได้ลักษณะใบอย่างนี้เลย วันนี้นะครับเราก็สอนพับตัดใบไม้ไปทั้งหมด สามแบบด้วยกัน เราก็ขอจบการนำเสนอ ซึ่งใบไม้นะครับเราก็สามารถไปต่อยอดในการทำต้นไม้ การประดับ ดอกไม้ แล้วก็การนำไป จัดบอร์ด จัดตกแต่งห้องเรียนทำให้ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอที่เราทำมานะครับ จะเป็นประโยชน์ในการจัดนิทรรศการ แล้วก็ยังเป็นการฝึกฝนในการตัดกระดาษและเรียนรู้งานกระดาษงานประดิษฐ์ในสาขาการปฐมวัยของผมด้วย ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
โอ้